ยี่สิบแปดนี้ไม่เหลือแล้ว
ซอดาดนะครับ ทำนองนี้เป็นทำนองแบบประยุกต์นะครับ ซอสาว
เราต้องจริงจังกับมันใช่ไหม
หลังจากท่านเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ทั้งหลายกรุณาวางคืนไว้บนโต๊ะนะครับที่ ข้าวนี่สุกพอดีเลย ครับ เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยวันนี้
จะนำไปต่อยอดเป็นเชิงภูมิปัญญาแล้วก็ภูมิปัญญาแล้วก็อัตลักษณ์ของพะเยาของเรานะครับ
โอ้เบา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 
จะเป็นเรานะครับ
โอ้เบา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 
จะเป็นข้าวเหนียวซะส่วนใหญ่นะครับ
และเขย่า ไม่งั้นข้าวมันจะ
เขย่าน
อก ข้าวมันจะ
เขย่านอก พาดลงแล้วก็เขย่า
ถ้าข้าวพันธุ์ที่มันหลุดง่ายๆนะสาม
นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จะเอาข้าวสารไปสีแล้วก็ไปหุงครับถวายพระเจ้าตนหลวงต่อนะครับวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เราไปเจอกิจกรรมดีๆกันต่อ
มหาวิทยาลัยพะเยาก็มีภารกิจและยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการส่งเสริมและทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมนะครับซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญมากเลยนะครับในการที่จะช่วยทำให้ วัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยนะครับได้รับการสืบสานและคงไว้นะครับแล้วก็เราได้มีการดำเนินกิจกรรมหรือโครงการอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับเช่นในเรื่องของโครงการต่างๆโครงการตานข้าวใหม่สะบัดหลวงนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของโครงการนี้นะครับในการเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็นำข้าวที่ได้ในวันนี้นะครับเป็นวัตถุดิบในการที่จะนำไปทำข้าวใหม่แล้วก็ข้าวทิพย์นะครับเพื่อที่จะถวายพระเจ้าตหลวงในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากโครงการตานข้าวใหม่สะบัดหลวงโครงการเกี่ยวข้าวในวันนี้แล้วก็ยังมีโครงการอื่นๆในเรื่องของทำรูปอารมณ์ศิลปะวัฒนธรรมอีกมากมายทางด้านเรื่องของประเพณีต่างๆของทางล้านนาของเรานะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่มหาวิทยาลัยยังต้องคงอยู่ต่อไปครับ